174,000 บาท <laughs> โอ้ยเนาะ บัดนี้เราว่าเชิดชูสามสถาบันหลักค้ำชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สถาบันศาสนาละโอ้ยอ่อนปวกเปียก ถูกบีบบังคับริดรอนสิทธิลงมาเป็นดันสั่นดันสั่นดันสั่นลงมา หมู่เฮาบ่รู้จักเด้ว่า ทั่วประเทศนี่แต่ก่อน จำนวนวัดที่ต้องเช่า ที่ของภาครัฐ ขึ้นตรงต่อกรมป่าไม้นะ200วัดนะ วัดละแสนกว่าบาทคิดเบิ่งเป็นเงินเท่าใด200กว่าล้าน <laughs> มันบ่แม่นเงินน้อยๆเด้ <coughs> โอ้คันถ้าเฮาซอยกัน สมว่าเฮาเว้าเต็มปากเต็มภูมิ ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แม่นอยากให้ศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ว่าคันสิขอสร้างขอตั้งวัดให้ถูกต้องตามพรบสงฆ์ตามกฎหมาย ยากแสนยากโอ้ยลำบาก วัดเป็น หลักที่เพิ่งพิงทางจิตทางใจ ของญาติของโยมของพี่ของน้อง บางวัดบางแห่ง ก็ไปอยู่มา จนชั่วอายุคนละ ก็บ่สามารถสิ ดำเนินการขอสร้างขอตั้งให้ถูกต้องตามพรบสงฆ์ได้ ติดขัดอยู่นำที่ดิน บันรีสอร์ทบ้านพักอากาศ ท่านไปตั้งอยู่ในปีที่ป่าสงวน ตั้งอยู่ในปีอุทยาน ก็คือจั่งเห็นตั้งกันได้อยู่ พวกมีอำนงอำนาจคราวมีอำนาจโอ้ยลุกที่ป่าสงวนลุกที่ป่าอุทยาน บ่เป็นข่าวเป็นคราว มันเบิดอำนาจมามันโอ้นี่ว่าเขาว่า น้ำลดตอมันก็ผุดขึ้น เดี๋ยวก็ได้ยินข่าวว่าอดีตผู้นั้นอดีตผู้นี้ ไป บุกรุกป่าสงวนป่า นั่นนี่ มันวัดว่าอารามเฮา คือบ่มีมาตรการขั้นตอนเฮ็ดให้มันถูกต้อง คิดเบิ่งเอาวัดเฮาบ้านนอกคอกนาตามตะเข็บชนบทบ้านนอก สิเอาเงินไสล่ะไปเช่าที่ 30 ปี 170,000 บาท 174,000 บาท จำนวนวัดที่ต้องเช่าที่ของป่าไม้ อาตมาเคยทราบมาก่อนหน้านี้มีอยู่200วัด200ที่พักสงฆ์200กว่าล้าน <laughs> ต้องเอาไปให้พวกมีส่วนเกี่ยวข้อง ตั้งแต่สอนแต่บอกกันก็ยากหนาสาหัสบ่แฮงนะ อยู่อย่างลำบากแน่อยู่เด้อผู้สิพัฒนาทางจิตทางใจ บ่มีปากมีเสียงไปต่อล้อต่อเถียงกับไผหรอกพระเจ้าพระสงฆ์เฮา เขาว่าจะได้เฮ็ดของเขาเบิดนะ คันได้เช่าที่อยู่ก็โอ้ย บอกเรา90ญาติโยมญาติพี่น้องเงินหาเงินสิบรวบรวมกันเป็นค่าเช่าย้อนว่าอยากมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเฮ็ดให้มันถูกต้องตามตัวบทกฎหมายสงฆ์ในบ้านในเมืองเฮานี่ล่ะ วัดมันมีสองวัด วัดที่เขียนด้วยวอแหวนไม้หันอากาศดอเด็กนะ วัดที่วัดทางวัดเขตวัดแดน ให้ฮู้กำหนดขอบเขตสถานที่หม้องอยู่หม้องเซาหม้องอาศัยบ่ว่าฝ่ายฆราวาสบ่ว่าฝ่ายวัดวาอารามนะ วัดม่วนมื้อนี้มันต้องอาศัยตัวบทกฎหมายอาศัยขนบธรรมเนียมกฎหมายทางบ้านทางเมืองแม่นบ่แต่ว่าวัดหนึ่งนั่นวัดวอแหวนมหานากาศต่อเต่ารอเรือนั่นวัดบ่นี้วัดประพฤติปฏิบัติพระเจ้าพระสงฆ์ไปอยู่หม้องใดก็ได้ประพฤติปฏิบัติได้รู้จักมีข้อวัดปฏิบัติถ้าวัดไปพระไปอยู่แล้วบ่ได้ประพฤติปฏิบัติมันก็บ่มีวัดมันก็มีแต่วัดเขตวัดที่วัดแดนซื่อๆวัดปฏิบัติวัดจิตวัดใจเจ้าของน่ะบ่ได้เฮ็ดแล้วจักสิว่าจั่งใดจั่งว่าถ้ามันมีสองวัดผนวกใส่กันเป็นอันหนึ่งอันเดียวนี่มันก็สิเกิดประโยชน์ ในการเป็นอยู่ร่วมกันนะ รู้จัก วัดสถานที่ขอบเขต ก็แสดงถึงความมั่นคง มันถูกต้องตามตัวบทกฎหมายญาติโยมมากินมาทานก็เกิดความสำบายอกสำบายใจ ว่ามันสิบ่ห่างบ่เพ สิบ่ถืกกฎหมายบ้านเมืองรุกรานเห็นบ่ไปอยู่ป่าอยู่ดงบ่ถืกโดนบันไดเขาก็ไล่ออกมา เป็นข่าวเป็นคราวอยู่กันอยู่นะ แต่วัด ที่เขียนด้วยวอแหวนมหาอากาศตอเต่ารอเรือนี่วัดม่วนนี่มันวัดของการประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัตินำศีลภาวนานำการตั้งตนละออกจากความชั่วความบ่ดีบ่งาม นะ มันต้องทำเอาเองประพฤติเอาเองปฏิบัติเอาเองนะ เรื่องนี้ก็โอ้ยจักสิว่าจั่งใด บ้านเมืองพัฒนาประเทศต้องพัฒนาที่คนนะเด้โบราณเขาบอก พัฒนาประเทศต้องพัฒนาที่คนพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ พัฒนาใจต้องเอาศีลเอาธรรมแล้วมาพัฒนา เอาแนวอื่นนะพัฒนาบ่ได้เด้ เอาหลักของทานศีล ภาวนามาพัฒนาจิตใจผู้คน ให้มีความสามัคคีปองดองเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันจึงสิพัฒนาประเทศได้ ประเทศชาติก็หมายถึงคนนี่ล่ะ บ่ได้หมายถึงอย่างอื่นดอก เป็นที่พักที่อยู่ร่วมกันของคนจำนวนมาก ถ้าคนจำนวนมากนั้นอยู่บ่มีกฎมีระเบียบบ่มีศีลมีธรรมมันก็วุ่นวายที่ล่ะเห็น หลวงปู่ใหญ่เพิ่นเทศน์ไว้ พอคนนี้เข้ามา ก็ว่าไม่ดี ก็เดินขบวนไล่กันออกไป ลากกันออกไป พอเข้ามาแล้ว ไล่เขาออกไปแล้วตัวเองก็เข้ามาอยู่ สักพักพวกนั้นก็ว่าคนอยู่ไม่ดีก็มาเดินขบวนไล่กันออกไป ไล่กันออกไปเพราะว่านั้นดีเลย มันจะให้มันดีขนาดไหน นะ ก็เอาคนมีกิเลสไปปกครองกันมันจะให้มันดีขนาดไหนมันก็ได้แค่นั้นแหละ โลกนี้มันเป็นอยู่แบบนี้แหละ ที่ว่าจังใด เนี่ยเสียงครวญ เสียงครวญจากพระที่อยู่ตามชนบท อยู่ในที่ ป่าสงวนก็ดีอยู่ในที่ป่าสาธารณประโยชน์ก็ดีนะ ไม่มีใครพูดถึงนะ คนจะรู้กันกี่คนนะ คน60-70 ล้านคนนี่ ว่าจำนวนวัดที่ต้องเช่าดินของ เช่าที่ดินพื้นดินของกรมป่าไม้อยู่นี่ของ 30 ปีแสนกว่าบาทนี่ จำนวน200กว่า ที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์นี่ แล้วทำไมเราพูดโอ้เชิดชูพระพุทธศาสนา ทำไมเราไม่มีมาตรการออกมาทำให้มันถูกต้องนะ ควรจะทำยังไงประชามติทำดูทำยังไงมันถึงจะถูกต้อง ทำยังไงวัดนี้ก็สร้างกันมาชั่วอายุคนแล้วเจริญรุ่งเรือง เสนาสนะศาสนสมบัติ มุงเฮืองเลื้องเหลื่อมญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลให้ความเคารพนับถือ ข้อวัดปฏิบัติ ครูบาอาจารย์มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เอาเข้าจริงๆต้องไปเช่าที่ภาครัฐอีก <laughs> เนาะ ก็น่าคิดเหมือนกันนั่นแหละ ทีนี้การดำเนินการขอสร้างขอตั้งวัดนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอ้ยนะกว่าจะได้ผ่านแต่ละขั้นแต่ละตอนนี่ พระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกัน ต้องทนนะ เหมือนกับทำพาสปอร์ตที่จะเดินทางเป็นเอกสารสำหรับเดินทางต่างประเทศนี่ ไม่ใช่ทำง่ายเหมือนญาติเหมือนโยมนะ <laughs> ญาติโยมถ้าพร้อมทำก็เอา ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปยื่น ก็สามารถทำได้แล้วนะ ไอ้พระต้องโอ้ต้องมีเอกสารโน้นเอกสารนี่ ไปซื้อกระดาษแผ่นเดียวนั่นแหละ400 บาท เพื่อมาเนี่ยเป็นการยื่น ขอ พาสปอร์ต <laughs> ทีนี้พระมีเงินก็โอ้ยพระทำไมมีเงินมีทอง อะไรทีนี้มันไม่มีอะไรฟรีนะในโลกพวกนี้นะ แต่เราอยู่ด้วยหลักของพระธรรมวินัยเราก็ให้ญาติให้โยมนะเป็นผู้ดูแลทรัพย์ไปซะ ไม่ต้องไปพกใส่ย่ามตนเองไม่ต้องไป ถือจับจ่ายใช้สอยตนด้วยตนเองนะ ให้โยมเป็นผู้ดูแลทรัพย์พวกนี้ไป แต่ ทีนี้คนเรามองไม่ค่อยเห็นเรื่องพวกนี้ ไม่ค่อยมีใครค่อยพูดไม่ค่อยมีใครค่อยได้เอานำเรื่องนี้เข้าไปเสนอว่าทำไม วัดวาอารามถึงต้องได้ไปเช่าที่ หน่วยงานของป่าไม้ เขาดำเนินการมานานได้ละเรื่องนี้นะแต่ปีนี้ต้องใช้จะเข้มขึ้นมาเรื่อยนะ แล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนล่ะพระ วัดบ้านนอกคอกนาเราเนี่ยชนบทเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะอยู่สบายนะ แต่ที่เราบวชเข้ามานี่ทนอยู่ได้ปฏิบัติภาวนาเนี่ยก็เพราะว่าเราศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนให้เราพิจารณายอมความที่เรานี่แหละ ยอมทำตามเขาทุกอย่างนั่นแหละ เขาถึงว่าเนี่ย ถ้าคราวใด ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจไร้ซึ่งศีลธรรม เราประชาชีก็อยู่อย่าง ทุกข์ทนทรมาน ตกยุคข้าวยากหมากแพง อะไรก็แพงท่วมตัวไปหมด รายรับไม่พอกับรายจ่าย อย่างที่มันปรากฏขึ้นนั่นแหละมันเป็นยุคยุค พวกเราคงจะทำกรรมไว้มากมั้งถึงมาตกยุคในช่วงนี้แล้วเนาะ แต่ถ้ายุคไหน ผู้มีอำนาจผู้ปกครอง ทรงไว้ซึ่งหลักแห่งศีลธรรม เหล่าประชาชีก็อยู่สุขสบาย ไม่ได้ถูกข่มเหงไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบ อย่างนี้เป็นต้นนะ หลักของศีลธรรมครูอาจารย์ท่านบอกท่านสอน ไม่ได้ไปต่อล้อต่อเถียงกับใครหรอกไม่ได้ไปสร้างเงื่อนไขขีดให้ตนเอง แบบโน้นแบบนี้หรอก ยอมอดที่เรานี่แหละใจที่เรานี่แหละ ท่องบ่นภาวนาอยู่เสมอว่าเอาใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วหวาดพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ไม่ได้เป็นไปอย่างอื่นแน่นอน นะ โทนปฏิบัติให้มันได้อย่างแผ่นดินนี่ ใครจะเยี่ยวรถขี้รถก็เอาเดินย่ำมาพระราชามหาเศรษฐีจะเดินย่ำเดินเหยียบมาคนยากจนเห็นใจจันทานยาจก จะเดินมาเยี่ยวมาขี้ใส่ก็เฉย ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เดือดร้อน เพราะอะไรจึงให้ยอมขนาดนั้น เพราะว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ การเกิดมันเป็นทุกข์บางคนก็ไม่เข้าใจพระสงฆ์ โอ้ยเทศให้กันแต่กันปล่อยวางอยู่นั่นแหละเอาแต่โลกสวย ก็จะกลืนกินพุทธศาสนาแล้ว โอ้พระวินัยธรรมะคำสอนในพุทธศาสนาก็ไม่พระไปมีคดีความไปต่อล้อต่อเถียงกับใครนี่ แม้แต่จะเป็นพยาน ในการ ว่าคดีความกันท่านก็ไม่อนุญาตให้ไปเป็นนะตามหลักของพระธรรมวินัยนะมีแต่พระสมัยนี้แหละ หอบเอกสารขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็ฟ้องตรงนั้นแล้วก็ฟ้องตรงนี้ จะว่ายังไงล่ะ มันไม่ต่างจากฆราวาสกันเลยความเป็นอยู่ของพระสงฆ์องค์เณรทุกวันนี้ก่อนนะ หนักเข้าเดือนนี้นะด้วยพระถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเห็นไหมล่ะ มันก็เหลือแต่ยังไม่มีเมียเท่านั้นแหละจะว่ายังไงเห็นไหม เล่นหวยรวยเบอร์เล่นการพนันค้าขายโน่นนี่กัน มีที่ธรณีสงฆ์ก็แบ่งให้เขาเช่าทำโรงร้านอาหารโน่นสารพัดอย่าง แล้วมันจะต่างอะไรจากฆราวาสญาติโยม ว่าโอ้กันไปนั่นแหละ เราเลี้ยงชีวิตด้วยบีแข้งของตนเดินบิณฑบาตเลี้ยงนะ พิจารณาดูเนาะ ที่พูดให้เราฟังก็จะได้รู้ว่าความเป็นจริงพระเราเนี่ยมันอยู่อย่างลูกเมียน้อยนะทุกคนนี้ <laughs> นะแต่พูดอะไรหน่อยก็เห็นไหม คนโน้นก็วิจารณ์คนนั้นก็วิจารณ์เห็นพระไปโน่นหน่อยใช่กิจสงฆ์ไหม พระไปบริจาคสิ่งของใช่กิจสงฆ์ไหมหรือว่าไปอีกเลย โอ้ยเนาะ และทีฆราวาสเป็นโน่นเป็นนี่เป็นลักไปขโมยเขาเนี่ยใครกล้า ขนยาเสพติดกันเนี่ยนะใครกล้าไปทำข่าวบ้าง รถขนยาเสพติดขนยาไอพลิกคว่ำเป็นข่าวอยู่แป๊บเดียว สุดท้ายเป็นแป้งมันแล้ว <laughs> เห็นไหมล่ะ ทีพระเจ้าพระสงฆ์โอ้ยสามเณร คุมความประพฤตินะ ที่จังหวัดหนึ่งเนี่ย ทางอีสานเรานี่แหละ มันเสพยาเสพติดก็เป็นผู้บำบัด แล้วก็คุมความประพฤติเอาไปบวชเป็นสามเณร แล้วก็ไปตกจังหวะเขาปลดล็อกกัญชาพอดีทีนี้มันก็เอากัญชาไปดูด เนี่ยลงโซเชียลกันทีนี้ โอ้ยกลด่ากันทั้งประเทศ <laughs> ว่ามันจะเป็นพระเป็นเณรได้ยังไงมันเสพยาเสพติดหลายวัดนะที่รองรับ นโยบายจากกรมราชทัณฑ์ เอาผู้ป่วยทาง ผู้เสพนี่แหละไม่ได้เป็นผู้เสพเป็นผู้ป่วยต้องบำบัด เอาไปคุมความประพฤติบวชเป็นสามเณรอยู่ในวัดโน้นวัดนี้เนี่ยนะ มันไม่ใช่คุมได้ง่ายๆนะ พอพลาดมาก็กลด่าพระ ทั้งพุทธบริษัทเลยทีนี้ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แยกแยะอะไรเลยนะ นี่ก็นักศึกษาปล้นร้านทองอีกแล้ว <laughs> พอปล้นร้านทองปั๊บ ก็จับไปสอบสวนถามเหตุ แรงจูงใจทำไมถึงเขาปล้นร้านทอง จะปล้นร้านทองไปขายหาทุนไปปลูกกัญชาอีกแล้ว มันจะ อาตมาก็มานั่งคิดพิจารณาอยู่เอ๊ะคนเราเนี่ยเนาะ ทีนี้ก็ออกมาตรการออกมาบังคับกันพอมีเรื่องมีราวขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ออกไม่ได้ดูเหตุว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะอะไร อย่างสามเณร 4-5 คนนั่นนะ ก็ยังเป็นผู้บำบัดอยู่ บวชได้ 8-9 วันเท่านั้นเอง โอ้ยมาดูดกัญชาลงโซเชียลแล้วมันก็ไม่ต้องบอกว่าดูดกัญชาได้ ทีนี้ก็เอาแล้วทีนี้พระก็ต้องจัดระเบียบใหม่แล้วทีนี้เห็นไหมล่ะ จะว่ายังไงล่ะทีนี้ พระเจ้าพระสงฆ์เราทุกวันนี้อยู่เหมือนกับ มองเหมือนกับ พูดให้มัน ดูดีนะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่ดินก็ต้องเช่าหลวงอยู่ทุกวันนี้ มีน้ำซ้ำวัดที่อยู่สถานที่ที่อยู่ตาม พื้นที่ที่มีโฉนดมีนส.3ก็ยังยื่นขอวัดขอสร้างวัดลำบากลำบนเสียเหลือเกิน ว่าทำให้มันถูกต้องเข้าไปสู่ระบบของมันก็ลำบากอีก จะว่ายังไงล่ะพวกเรา ดีนะที่วัดเราเนี่ย ทำได้ถูกต้องตามตัวบทกฎหมาย เป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนให้มันถูกต้อง แต่เราก็ไม่ได้ไปฉลองไม่ได้ไปดีอกดีใจอะไร บางคนไม่รู้นะว่าวัดเราเนี่ยมันถูกต้องตามพรบสงฆ์ตามประเทศของเราแล้วตามบ้านของเราแล้วนะ แต่งตั้งเจ้าวาดมาก็นานเป็น10 ปีแล้วนะ เราไม่ได้ไปฉลองตาตั้งวัดไม่ได้ไปฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสไม่ได้ไปดีอกดีใจตรงนั้น ไอ้ที่มันดีอกดีใจที่มันบวชแล้วมันทนอยู่ได้แต่ทุกข์ยากลำบากทั้งกายทั้งใจก็อดทนทนอยู่ในลำสอนในทางพุทธศาสนา ข้อวัดปฏิบัติที่ครูอาจารย์บอกอาจารย์สอนมาก็ทรงปฏิบัติตามทำตาม นี่ ถ้าผ่านพรรษานี้ไปไม่ตายกลางพรรษาเนี่ยก็จะ จอจะ30 พรรษาแล้วนะ ไม่ได้เคยฉันข้าวนอกบาตรหรอกจะป่วยมาอยู่โรงพยาบาล นอนอาพาธอยู่ในวัดก็ตาม ไปรับบาตรเองไม่ได้ก็โยมถือบาตรไปเอากับข้าวมาให้ มาถวายบาตรให้ฉันให้ เพราะอะไรเลย เพราะเรากินข้าวโยมปัจจัยสี่ทั้งหลายโยมเป็นผู้เอื้อเฟื้ออุปถาก ให้ ไอเราจะทำอะไรก็มีหน้าที่ปฏิบัติเพื่อละกิเลสเพื่อทนไม่ให้กิเลสมันมาขี่หัวขี่คอเราบริหารใจเรานั่นแหละ ก็ต้องอดออมกันไม่ได้อยู่อย่างไม่ใช่ว่าบวชสนุกสนานบวชผ่านเข้าสุขอยู่สนุกสนานไปนะ บวชเพื่อว่าเห็นแล้วมันเป็นทุกข์กับฟังเทศครูอาจารย์เกิดมามันเป็นทุกข์เกิดมามันลำบากนะ มันก็ท่านก็สอนว่าถ้าปฏิบัติแล้วมันสิ้นมันหมดไปแล้วมันก็จะไม่ได้เกิดอีก มันไม่เกิดมันก็ไม่ทุกข์ท่านบอกอย่างนั้นในหลักของพุทธศาสนา มันจึงต้องมีความอดทน อดกลั้นไว้แม้จะโดนกระทำต่างๆนานารู้ว่ามันไม่เป็นธรรมแต่ก็คิดถึงกรรมเก่าเราทนไป จะยังไงก็ทนไป แม้อัครสาวกขององค์พระศาสดาเป็นผู้เลิศด้วยฤทธิ์ด้วยเดช ก็ยังโดนเขาลุมกระทืบจนกระดูกหักไม่รู้กี่ท่อนต่อกี่ท่อนเช่นพระโมคคัลลานะอย่างนั้นนะกรรมเก่านำมาถึง แต่ในหัวจิตหัวใจนี่ให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง แม้จะโดนกระทำยังไงก็ช่างมันเถอะอ้าวใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงวางลงอดท่านไว้นะ ฝึกไว้ ให้หัวจิตหัวใจมันเข้มแข็งไว้นะ มันจะได้เกิดประโยชน์ นะ ก็พูดไปนั่นแหละก็มีทางเดียวนี่แหละช่องทางที่พระบ้านนอกเราจะมีช่องทางได้พูดให้สังคมโลกได้รับรู้ว่าความเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์ในบ้านเราเมืองเรามันอยู่ยังไง จะรู้จัก ไม่ใช่ว่ามันอยู่ง่ายนะ แต่ที่ทนอยู่ได้เนี่ยโอ้ครูบาอาจารย์เนี่ยน่าเชิดชูน่ายกย่องนะ พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านอยู่ได้ปฏิบัติภาวนาเป็น ร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานพระเณรญาติโยมนี่ไม่ธรรมดานะ ไอ้ติ๋วไอ้โยมมันก็อยากจะวิจารณ์แต่พระนั่นแหละทีนี้ ไม่รู้ว่าธรรมะที่ไหนแต่ก็วิจารณ์แต่พระนั่นแหละทีนี้ บวชมาแล้วอยู่ไม่ได้สึกไปก็ยังไปพูดเรื่องธรรมะวิจารณ์มันอยู่ไม่ได้มันพระพุทธเจ้าบอกว่าละจากเพศ บรรพชิตสู่เพศอันต่ำเนี่ยท่านเรียกว่าเพศอันต่ำเนี่ยนะ พูดไปถึงโน่นนะ ก็ยังจะมีหน้ามาพูดเรื่องวิจารณ์พระเรื่องโน่น แล้วมาก็มานั่งพิจารณาอยู่ เราเนี่ยนะ เห็นไหมนั่นก็วิจารณ์อย่างนั้นก็วิจารณ์อย่างนี้มันเก่งก็มาบวชด้วยกันสิมาทำให้มันเคร่งสิ มาบวชดูสิ ทำให้มันเคร่งอย่างที่ตั้งใจดูสิ มันจะได้ไหมล่ะ พิจารณาดูอย่างนี้โอ้หลักของพุทธศาสนาจะปฏิบัติให้มันถึงหัวจิตหัวใจน่ะมันยากนะ มันต้องมีความอดทนอดกลั้นเนี่ยนะจะโดนกระทำโดน เรื่องไม่เป็นธรรมยังไงก็เอา ทนไว้อดไว้กลั้นไว้ฝึกตนเองไว้ยอมมันอย่างนั้นแหละ หยุดที่เราเนี่ยแหละไม่ต้องไปสานต่อแหละ ภาวนาอยู่อย่างนี้แหละ รักษาข้อวัดปฏิบัติเอาชีวิตถวายเป็นเดิมพันเลยแหละ ถ้ามันจะเห็นไหม ถ้ามันจะตายในรูปแบบไหนก็เรื่องของมันแหละขอให้มันตายอยู่ในเพศของนักบวช พระภิกษุสามเณรเนี่ยแหละมันจะภูมิใจมากเลยแหละนะ มันต้องสู้บางอย่างมันก็ต้องสู้นะ สู้ด้วยเอาความดีสู้เอาคุณธรรมสู้ ไม่ได้สู้แบบกระลิงกระลาดเป็นนักเลงหัวไม้ เอาความดีชนะความไม่ดีเอาความอดทนชนะความไม่ดีฝึก ปฏิบัติภาวนาให้มันเห็นอย่างนั้น อะไรที่พอพูดให้โลกสังคมรับรู้ก็พูดไปตามหลักของความจริง พูดให้เขารู้บ้างว่ามันเป็นยังไง ทำไมหลักของพุทธศาสนา ภิกษุบริษัทวัดวาอารามถึงขาดการเหลียวแลจากผู้มีอำนาจ ทำไมต้องบีบต้องบังคับกันถึงขนาดนั้นเราลองคิดเจรณาดูนะ อ้าวพูดให้ฟังเฉยๆหรอก